ตอบว่าราศีกรกฎค่ะชิปปี้ด้วยชิปปี้ด้วย
ตอนแรกตอนแรกเนี่ยผมจะตอบพี่หญิงเหมือนกัน แล้วก็ตอนแรกก็จะคิดเหมือนเอ่อที่ทุกคนคิดอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
แต่มองไปมองมาคนที่เอ่อเหมือนตอนนี้ทุกคนกำลังจับจ้องอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเป็นคนที่งานยุ่งแล้วต้องทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอาจจะไม่มีเวลาโฟกัสเรื่องความรัก
โอ้
แต่ถ้า
ยตายแล้ว
อ่าน้องชิปปี้เนี่ยเขาเพิ่งอ่าอายุเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด เอง ผมว่าก็ต้องมีบ้างแหละนักแสดงผู้ชายในกองหรืออะไรที่แบบว่ามองแล้วก็พยายามที่จะจีบ
รวมทั้งเราด้วย
มาเฟียเขาเป็นมาเฟีย
อาจจะหมายถึงเอ่ออำนาจหรือว่าเรื่องของชื่อเสียง เรื่องของเงินทองหรือเรื่องของอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยซึ่งผมไม่ได้รู้สึกว่ามันอาจจะต้องเป็นยากุซ่าหรืออะไร
เออ
ไม่รู้อธิบายเยอะ
เออ
อยากอยากให้อยากให้ฟังเฉลยแล้ว
พี่ก้องตอบว่าราศีราศีกรกฎค่ะชิปปี้ค่ะสำหรับสำหรับไม่ใช่เราเสียงเขา
คิดว่าเขาเด็กสุดในกลุ่ม
ค่ะ
อาจจะถูกล่อลวงง่ายๆเพราะว่าพวกเป็นเจ้าพงเจ้าพ่อเนี่ยเขาชอบแบบนี้ และอย่างน้องหญิงน้องโบวี่อย่างเงี้ยเขาพวกนี้เขาเก่งแล้ว
แพรว
เขาแพรวเขาเขารู้ตัวไอ้พวกผู้ชายที่หวังก็มาตอมเขาเนี่ยไม่มีสิทธิ์ได้กินหรอกไอ้คนที่อยู่กับผีก็อยู่กับผีตลอดไปชีวิตนั่นละมึง
มันก็ไม่แน่
พี่ผมไม่ใช่พวกล่อลวงนะครับ
เป็นอะไรครับ
เป็นพวกล่อซื้อครับ
ไอ้เงิน
แอนนี่ตอบว่าราศีราศีกรกฎค่ะชิปปี้ด้วยทำไมคะ
กำลังสาวกำลังฮอตแล้วก็เสียงดูเสียงสิ คือผมว่า
น่ารัก
คนที่แบบมีพลังมีอำนาจเนี่ย
เอาเสียงปกติไม่ใช่เสียงภาคสปอร์ต
ไม่ใช่จริงๆ
อันนี้เสียงปกติเขา
คือรู้จักน้องเขามานานแล้วด้วย
อ๋อ
แล้วรู้สึกว่า
รู้จักมาสักกี่ปีแล้วอ่ะ
ให้เขาคนเดียวเถ
อ๋อเหรอเอาตามสบายเลย
คนที่มีแบบชื่อเสียงเงินทองมีอำนาจเนี่ยชอบแบบนี้ คือมันไปเสริมบารมีเขาด้วย ด้วยความเสียงเขาแบบว่าดูเสียงไพเราะไหนลองพูดอีกทีสิครับ
Hello Hello
เฮ้ย เฮ้ย
พี่นี่ตอบว่าราศีราศีกรกฎครับผมชิปปี้ด้วยชิปปี้ด้วยคนทำไม
ก็คืออย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเมื่อสักประมาณ สามสิบ ปีที่แล้วอ่ะ
ค่ะ
ก็จะบอกว่าเป็นตัวเองนะคะเพราะว่าช่วงนั้นยังอ่อนต่อโลกนะคะ แต่ช่วงนี้นะคะไม่มี
แล้ว
ท่านท่านทั้งหลายเนี่ยจะชอบขบกระดูกอ่อนนะคะ และยิ่งเสียงแบบหนูเขานี่นะคะ ปฏิเสธไม่เป็น ชวนบอกไปทานข้าวกันไหมครับไม่ค่ะใช่ไหมแล้วถ้าเป็นเราเป็นไงไปกินข้าวไหมไปค่ะ ท่านไม่เอาไอ้คนอยากไปเสียงเข้มท่านไม่เอา
ไม่แน่ท่านอาจจะชอบเถื่อนๆก็ได้
ท่านชายท่านชายไหมคะ
อ่ะมา
เชิญ
พี่แหนมตอบว่าราศีราศีมีนค่ะโบวี่ค่ะ
จริงๆเนี่ยผมโฟกัสไว้ก่อนว่าเป็นผู้หญิงก่อนนะครับ
ครับผม
จริงๆ ถ้าผมเป็นมาเฟียเองเนี่ย ผมว่าทั้งสี่ท่านวันนี้เนี่ย
หน้าหมด
สี่ท่านมีใครบ้างคะ
โบวี่หญิง ชิปปี้
และไม่ใช่
ชื่อเนี้ยดี ชื่อเนี้ยติดหูใครก็ต้องพูด
เรียกว่าไหร่ก็สะดุ้งอ่ะ ครับผม
อาจารย์ลิงฝันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้จะได้แฟนมาเฟียคือราศี กรกฎครับ
คำว่าแฟนมาเฟียเนี่ยอาจจะตีความหมายได้ว่าช่วงนี้ อารมณ์จิตวิญญาณของแฟนหรือคนรักเนี่ย จะมีอารมณ์ที่เป็นคนกล้าได้กล้าเสียผงผางโกรธง่ายแล้วก็มีอำนาจในการโกรธมีสิทธิ์ในการโกรธใครก็กลัวคนเกรงใจแฟนเรา จนเรารู้สึกเกรงใจแฟนเราด้วยว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎมีดาวพฤหัสบดีทับราศีเกิดอยู่แล้วในสถานต้นนับตั้งแต่ประมาณพฤษภาคมปีที่แล้วจนถึงวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมปีนี้ และด้วยในขณะนี้ดาวอังคารโคจรทับจุดเกิดซึ่งเป็นผลกระทบมาจากว่า ดาวเจ้าเรือนคู่ครองของชาวราศีกรกฎคือดาวเสาร์ โคจรมาอยู่ในราศีพิจิกเรือนอังคาร แล้วดาวอังคารก็มากุมจุดเกิดชาวราศีกรกฎในห้วงนี้พอดี และอยู่ยาวตลอดเดือนสิงหาคมไปจนถึงวันที่สิบห้ากันยายนก็หมายความว่า อังคารคือดาวแห่งสงครามดาวแห่งนักรบเป็นผลตกกระทบในเชิงจังหวะสองจากดาวเรือนปัตตนิ แปลว่าจะได้คู่ที่เป็นคนกล้าได้กล้าเสียจะได้คู่ที่เป็นคนมีลักษณะของความเป็นนักเลงใจนักเลงหรือคุณที่มีคู่อยู่ ก็จะมีลักษณะคู่ที่มีอารมณ์ไปในลักษณะดังกล่าวนี้ในห่วงช่วงเวลาดังกล่าวนี้เป็นผลดีเหมือนกันนะครับคือเป็นผลดีต่อการคิดและทำไปข้างหน้า จะได้ไม่มายื้อยุดฉุดกระชากหรืออ้อยอิงเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎก็ขอให้อ่อนหวานออดอ้อนเอาไว้จะเป็นการดีครับจะได้สอดคล้องกับ อารมณ์ของแฟนเป็นมาเฟียเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้จะได้แฟนเป็นมาเฟียได้แก่ชาวราศีกรกฎฟันธงครับ
ขอเคลียร์เลยนะ
อะไรอะไร
แฟนของชิปปี้ไม่ได้เป็นมาเฟียครับผมอองตวนครับอองตวน
ไม่
อองตวนครับอองตวน
ไม่ไม่ไม่ได้เป็นมาเฟีย
ไทยไฟครับ
แต่ใครจะหือบ้าง
อ่ะเอามาเอามาตัวตัว
นี่ครับผม
ไม่เกี่ยว
นี่แฟนตัวเหรอคะ
ใช่แล้วครับผม
แฟนหนูหล่อมาก
เอาตายแล้วเวร แทนที่จะมายินดีกับน้องดูเซดูเซ จริงๆนักมวยคนนี้เขาอารมณ์ร้อนไหมคะ
ไม่ค่ะอารมณ์ร่าเริงนะคะ
มีมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งไหมคะ อาจารย์มีมุ้งมิ้งด้วยค่ะ
ก็เป็นนักมวยที่เล่นตุ๊กตา แล้วก็ชอบโดเรมอน มีไหมมีชอบตุ๊กตา
จริง ๆ เราอยู่คนละวงการเนาะเวลาเราเจอกันเวลาเราคุยกันเราคุยกันเรื่องอะไรคะ
ก็คุยได้ทุกเรื่องด้วยความที่เขาโตกว่าก็สนิทกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุยได้เหมือนเพื่อน
เขาก็ถามเรื่องวงการบันเทิง
ก็มีเขาก็อยากรู้บ้างว่าเป็นยังไงทำงานยังไงอะไร
อ่าเคยเคยไปเชียร์ขอบเวทีไหม
หนูไปเพราะหนูชอบมวยเหมือนกัน
อ่าก็เลยปะกันแหมไหมคือไป
พี่สมจิตครับ
ครับผมผมเป็นคนบรรยายอองตวนปิโตด้วยครับทุกไฟที่อองตวนชกครับ
เคยเจอไหมเคยเจอไหมทำไมไม่ชอบสมจิต
น้องยังไม่ได้พูด
พักเรื่องความรัก
ไว้ก่อนเอาเรื่องงานเอาเรื่องงานอันนี้เราเห็นเราเห็นจริงๆเนี่ยชิปปี้เล่นก่อนที่จะเล่นละครทำงานมาหลายแบบแล้วนางแบบก็ถ่ายแบบมาแล้วโฆษณาก็ก็เล่น เอ็ม วี ของพี่แอนดี้ด้วยนะพี่แอนดี้ฝีมือดีไหมคะพี่แอนดี้
โอ้สุดยอดครับร้องไห้ได้ดุได้ บ้าดีเดือดได้หมดเลย
ดูหน่อยสิอยากฟัง
เสียงแบบนี้นะดูได้
อยากฟัง
ละครก็มาล่าสุดที่เราเห็นก็คือในเรื่องสุดแค้นแสนรักสนุกไหมลูกทำงานละคร
สนุกค่ะชอบ
เพราะวัน
เล่นเป็นคุณหมอใช่ไหม
ใช่
คุณหมอ
เออทำกันบ้านเยอะไหม
ก็ก็เยอะนะคะก็เรียน acting เพิ่มด้วย
นี่ไง
ได้ข่าวว่างานเพียบเลยเพราะ
น้องชิปปี้ครับ
สุดอะไรอะ
ชีวิตนี่เคยด่าใครบ้างไหมครับ
อยากลองไหมอยากลอง
ลองลองด่าดิ
เดี๋ยวพี่บอกบทให้
โถไอ้นักมวยเก่า
โถไอ้นักมวยเก่า
ได้ได้ได้อยู่ได้ได้อยู่ได้อยู่
อย่างแกอะ
มันก็ได้มาแบบฟุกๆเลยเว้ย
มันก็ได้มาอย่างฟุกๆเลย
โอเคป่ะ
โอเค
โอเค
ดีชอบชอบชอบ
โอเคป่ะ
พอดีเลยอ่ะ
อ่ะฝากผลงานน้องไว้ด้วยคุณผู้ชมค่ะน้องเป็นน้องใหม่ฝีไม้ลายมือดีทีเดียวความตั้งใจสูงนะคะอ้าวโชคดีค่ะชาวราศีกรกฎครับผม
ขอบคุณครับ
ติดตามผลงานน้องนะ
เห็นไหมเวลาเขาพูดนะไม่แสดงเนี่ยเสียงดูแบบเล็กๆน้อยๆแต่เวลาแสดง
แสดงปุ๊บน้องกดเสียงต่ำ
เออเขา control เสียงได้ดีนะ
ชิปปี้ค่ะมีเรื่องอะไรให้ดูอีกมั่งของชิปปี้อ่ะ
มีแรงตะวันตอนนี้กำลังถ่ายอยู่ค่ะเล่นกับพี่อ้ำอธิชาติ
อ้ำอธิชาติข้อนี้ตอบถูกไปทั้งหมดห้าคนค่ะพี่สมจิตนะคะน้องบิ๊กพี่ก้องแอนดี้แล้วก็พี่ดี้ค่ะ
ครับผมช่วงหน้ามาดูนะครับว่าใครจะโดนกระตุกหนวดเสือสักครู่ครับ